หากใครกำลังรู้สึกเบื่อๆกับกางเกงยีนตัวเก่า และอยากได้ตัวใหม่ที่เก๋ไก๋กว่าเดิม วันนี้เรามีเทรนด์แฟชั่นเก๋ๆมาแนะนำซึ่งเป็นการนำกางเกงยีนและศิลปะมารวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว จนออกมาเป็นกางเกงยีน paint มือลวดลายสีสันสวยงามจากฝีไม้ลายมือของเธอคนนี้ค่ะ
มีความชอบเรื่อง paint เรื่องวาดรูปอยู่แล้ว เป็นคนชอบประดิษฐ์ประดอยอยู่แล้ว ก็เลยเริ่มมาเรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์ ออกแบบเครื่องแต่งกาย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ เริ่มขายของตั้งแต่เรียนแล้ว เริ่มจากการชอบตุ๊กตาบาย เราก็เลยรู้สึกว่า อยากจะเย็บชุดให้ตุ๊กตา เลยกลายเป็นธุรกิจ แรกเลยที่เราทำจนต่อยอดมาเป็นกางเกง paint ต่อไปค่ะเป็นความชอบเรื่อง paint เรื่องวาดรูปอยู่แล้ว เป็นคนชอบประดิษฐ์ประดอยอยู่แล้ว ก็เลยอยากลองเอากางเกงเก่าของตัวเองมาลองวาดรูปลายที่เราอยากได้ค่ะลงกางเกงดู ออกแบบของตัวเองเสร็จแล้วก็มีลูกค้าที่สนใจหรือว่าเพื่อนที่เห็นเนี่ยก็อยากจะลองแบบเอาตัวการ์ตูนที่ตัวเองชอบมาไว้ในกางเกงตัวเองเหมือนกัน ลายส่วนใหญ่จะเป็นพวกเจ้าหญิงหรือพวกดิสนีย์จะเป็นการ์ตูนแบบ ในฝันของเด็กๆอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นมิกกี้เมาส์เจ้าหญิงแม่มดอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มแรกก็จะมาจาก paint ก่อน แล้วเหมือนช่วงนี้อาจจะมีเทรนด์ปักเลื่อมเข้ามา เราก็ลองมา mix กับงานปักเลื่อมดูค่ะ อาจจะมี paint กับปักเลื่อมรวมกันอะไรเงี้ยค่ะ จะแนะนำเป็นกางเกงยีนที่ไม่ยืดซะมากกว่า เพราะว่าลายที่ paint ลงไปเนี่ย พอเวลาเป็นกางเกงยืดมันจะแตกลายจะแตกง่ายค่ะ แล้วเราอยากให้ได้อารมณ์ของแบบกางเกงวินเทจอะไรเงี้ย เราก็จะคัดกางเกงที่เป็นแบรนด์พวกรีวาเอ็ดวินอะไรที่จะยังคงความวินเทจอยู่ สีที่ใช้จะเป็นสีอะคริลิก คือเราจะเน้นสีอะคริลิกที่เหมาะกับการ paint ลงผ้าให้มากที่สุด เพื่อที่เวลาลูกค้าเอาไปซักแล้วเนี่ยจะไม่เกิดปัญหาแบบการแตกหรือว่าสีซีดอะค่ะ
นอกจากจะใส่ใจทุกขั้นตอนของการสร้างชิ้นงานแล้ว ลูกค้ายังสามารถออกแบบลวดลายต่างๆ ลงบนกางเกงยีนได้ตามใจชอบอีกด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้งานศิลปะบนกางเกงยีนของเนสซีเปีย ถูกอกถูกใจลูกค้าทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้ใหญ่ รวมไปถึงเหล่าเซเลบดาราทั้งหลาย ที่ชื่นชอบตัวการ์ตูนใน character ต่างๆ ก็ให้เธอคนนี้ออกแบบกางเกงยีนตัวโปรดให้ค่ะ
ทุกคนสามารถออกแบบกางเกงตัวเองได้ จะเอาการ์ตูนตัวไหนที่ตัวเองอยากได้ได้หมด หรือว่าใครมีความสามารถที่จะออกแบบลงไปในกางเกงวาดรูปมาให้อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เสียงตอบรับก็ดีค่ะ จะมีกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัยเลย จริงๆแฟชั่นมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่ว่ากางเกงยีนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอมตะอยู่แล้ว เราอาจจะเพิ่มแฟชั่นในยุคนี้ลงไปในกางเกงยีนได้ ปรับเปลี่ยนไปได้ตามสมัยเลย
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะมีไว้สักตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย ส่วนใครที่สนใจอยากจะชมผลงานของเน็ตก็เข้าไปดูที่ Instagram เนสซีเปียกันได้ หรือว่าจะเข้าไปดูที่ร้านเนสซีเปียชั้น 3 ยูเนียนมอลล์ก็ได้เลยค่ะ
You hypnotize in danger eyes, you hypnotize me, oh.